เอานะ
Mm.
Og skrive.
Mm.
Skrive ned. Første juni. วันนี้วันที่1 มิถุนาเรามาเดิน Himakånå
Full.
Fullt ikke noe cola pen.
Jo.
Ja, og skrive
Ja, det er fullt.
en plass. นี่
Nei.
Ja, hva skrive?
Jeg skal være meg.
Jeg skriver mamma òg.
Hvorfor det?
เอ้าดูอะไรนะเข้ามาดูอะไรนะมา skrive med nå.
Idziemy, tam jest szeroko.
Nedstrand.
Ale
Jak się oberwie?
Nad tym. Nad tym.
อากาศเย็นแล้ว ลมแรงมาก ตอนนี้เราอยู่บนเขา
Preikestolen to daleko, tam dwie.
เวลา ทุ่มครึ่งแล้วนะคะ ทุ่มครึ่งแล้ว
Tutaj też pisało 2 godziny, a my w godzinie.
ที่จอดรถเรา อยู่ที่จอดรถเราอยู่ตรงโน้นเห็นไหม เดี๋ยวให้ดู ที่จอดรถเราอยู่ตรงนู้นนี่รถเราอยู่ตรงนู้นอยู่หลังโบสถ์นี่นะ มีรถคันสีดำๆรถสีดำๆอยู่โบสถ์นี่รถเรา ค่าจอด145
Zrobię tak.
เติมพลังก่อนจะวิ่งลงแล้วนะคะ ขาลงนี่แป๊บเดียว ตอนนี้เวลาก็กลับบ้านแล้วนะคะ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ลงประมาณ เกือบชั่วโมงแล้วเราถ่ายรูปนิดหน่อยก็ใช้เวลา2 ชั่วโมงไปกลับ บรรยากาศดีมากกะว่าจะมาดูพระอาทิตย์ตกดินเราไม่รอนะคะ 4 ทุ่มครึ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปเดินเขาใหม่ ไงก็ กลับบ้านแล้วค่ะ Jonas, skal vi gå raskere? Jonas?
Mm.
พูดขึ้นใหม่เอาใหม่เอาใหม่ Snakk en gang til.
Mm-mm.
ฮะ
Mm-mm.
ลูกชายบอก ไปเร็วกว่านี้เขาบอกงี้ โอ้ จะให้แม่วิ่งลงไปเลยเหรอ Skal mamma springe? Kan jeg ikke, jeg kan ikke springe.
Du som mus, da.
Ja, du må gå opp begge to. Jeg klarer ikke alene.
Jo. Hvorfor klarer du ikke alene?
โอ้ย sliten nu. ขาลงให้ลูกชายแบก ขาลงให้ลูกชายแบก ขาขึ้นแม่แบก แม่แบกหนัก ลูกชายแบกตอนลง เดี๋ยวอีกหน่อยลูกชายก็แบก ตอนขึ้นแม่ก็เดินเปล่าๆนี่เริ่มจะแข็งแรงกว่าแม่ละ นี่เราเดิน เร็วๆนะคะ เราสองคนสุดท้ายนะคะ ถนนที่ชันนะเนาะ ถนนที่ชันมาก เดี๋ยว เพชร เราจะเตรียมตัววิ่งลงแล้ว เนี่ย วิ่งลงเลยวิ่งลงเขาชันมากเบรกไม่อยู่
Hæ? Hva er det?
เอ๊ะ Går det bratt?
Ja.
Klarer ikke stoppe jo.
Jeg klarte å stoppe.
Ja, går det.
Gå?
Ja.
Mamma.
Ja.
Hvis jeg ikke klarer å stoppe, så kan jeg gå til sida.
Ja. Ser du? <laughs> ลื่นมากลื่นมาก Du er flink, Jonas, i dag.
Er det?
Veldig flink. Veldig, veldig flink opp på tur.
Mm.
Mm.
For det?
โอ้ถนนเลี้ยว ถนนเลี้ยวลง ใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้วโยเนสคัมมาเร็ว เก่งมากวันนี้ ไม่ น่าจะได้ วันนี้ก็ ลงจากเขาแล้วนะคะ เรียบร้อยอากาศเย็นสบายดีมากเลย เราเดินแบบชิวๆนะคะ ขึ้นชั่วโมงหนึ่งลงเกือบชั่วโมงนะคะ ถ่ายรูปด้วยรวมเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมง สบายๆพรุ่งนี้ไปเดินต่อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Store de blir her.
ฮะ
Du ser hvor store plantene blir her i forhold til hjemme.
Ja.
Har planter på samme tida.
Ja.
Akkurat samme plantene.
Ja.
Ja.
Nye jord.
Hæ?
Nye jord, kanskje.
Nei, jo, den jorda hjemme er den som du har henta på Årabotn.